ขอบคุณเหล่าบระแมวของเดือนนี้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยลุงแมวจะมารีวิวอาวุธปืนหลักกระบอกใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นอาวุธปืน signature ของตัวละครใหม่อย่าง Cyte-09 กับอาวุธปืนที่มีชื่อว่า Reconifex จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ สำหรับ Reconifex นะครับ ก็จัดเป็นอาวุธปืนหลักประเภท Assault Rifle นะฮะที่มีรูปแบบการยิงเป็น auto ก็คือกดค้างยิงรัวได้นะครับผมแล้วก็มีรูปแบบของกระสุนเป็น Hit Scan นะฮะสำหรับจุดเด่นของอาวุธปืนกระบอกนี้เนี่ยก็คงจะเป็นในส่วนของค่า Critical Chance นะครับที่เยอะพอสมควรเลย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Critical Damage หรือว่า Multiplier นะครับที่สูงถึงเกือบ สาม เท่าเนี่ย สองจุดแปด เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของ Magazine หรือว่าจำนวนกระสุนต่อแม็กนะครับที่สูงถึง สองร้อย นัด อันนี้คือสูงมากๆเลยนะ ประมาณนี้นะครับ สาม จุดเด่นที่ลุงเห็นหลักๆเลย ส่วนอื่นๆที่เหลืออยู่ก็ค่อนข้างถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะอย่าง damage พื้นฐานก็ สี่สิบ หน่วยนะสำหรับปืน auto ก็ถือว่ากลางๆ แล้วก็ นิดนึงคือไม่มี slash damage นะมีแค่ impact กับ puncture เท่านั้นนะก็อาจจะเป็นจุดจุดบอดเล็กๆ นิดนึงนะแล้วก็ status chance นี่ก็ถือว่า กลางๆนะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้มากหรือว่าน้อยนะครับผม อ่าแล้วก็มาเป็นในส่วนของ fire rate นะครับ แปด นัดก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่ายิงได้ระดับกลางๆ ไม่ได้ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะสำหรับปืน auto ส่วนที่เป็นจุดด้อยเลยก็น่าจะเป็น reload speed นะครับที่ช้ามาก <laughs> ห้าวิอ่ะโคตรนาน คือแบบโอเค ก็เข้าใจได้เพราะว่า magazine มันใหญ่เนาะเวลา reload ทีมันก็ค่อนข้างแต่ ห้า วินาทีมันก็นานเกินไปเหมือนกันเนาะแต่อย่าเพิ่งตกใจนะ ใครที่แบบดูถึงตรงนี้แล้วก็โหห้าวิอย่างนี้ก็คือพอละ reload ทีก็คือไปทำอย่างอื่นรอได้เลย คือใช่ครับมันเป็นข้อเสียก็จริงแต่ว่ามันยังมี mechanic อย่างหนึ่งนะฮะมาช่วยชดเชยในส่วนนี้ได้นะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ mechanic ของมันนะฮะก็คือก็บอกว่าเมื่อคุณทำการ reload นะครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งในระหว่างที่เรากำลังกด reload อยู่ก็คือกด reload แล้วใช่ไหมหลอดกำลัง reload อยู่เนี่ยมันจะมีแถบขึ้นมานะเป็นแถบเล็กๆนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าไอ้หลอด reload ของเรามันพุ่งไปอยู่ตรงระหว่างแถบเล็กๆนั้นเมื่อไหร่แล้วเรากด R ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะมันจะเรียกว่าการ perfect reload นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราทำการ perfect reload ได้ปุ๊บเนี่ย ไอ้ magazine ที่กำลัง reload อยู่อ่ะมันจะ reload เสร็จด้วยความเร็วสูงก็คือปุ๊บเสร็จเลยแล้วก็ แม็กต่อไปที่เรา reload เสร็จเนี่ยจะได้รับ damage ธาตุ heat นะหรือธาตุไฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทั้ง magazine เลย จนกว่าคุณจะ reload อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไอ้ธาตุไฟตรงนี้เนี่ยนอกจากได้ damage เพิ่มแล้วยังได้ในส่วนของนี่เลยนะฮะการันตีสถานะก็คือยิงหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือติดสถานะธาตุไฟแน่นอนไม่ว่าคุณจะมี status chance เท่าไหร่ก็ตามนะก็คือจะยิงไปแล้วติดธาตุไฟแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือไอ้ธาตุไฟตรงนี้ที่เราได้รับเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะไม่ไปผสมกับธาตุเดียวๆในกับปืนของเราด้วยนะก็คือจะแยกออกมาเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวขอ ดูเช็คบิวก่อนว่าถูกต้องไหมโอเคอ่ะอันนี้คือบิวเปล่าๆนะจะเอาไปยิงให้ดูว่าเป็นยังไงกับ mechanic นี้นะครับ เดี๋ยวทำการ summon ศัตรูออกมาก่อนมาลองดูนะ โอเค ตัวเดียวพอนะครับ อันนี้ลุงจะลองยิงออกไปก่อนเพื่อให้มัน reload ได้นะ ปั้งอ่ะนี่คือ reload speed ธรรมดาห้าวิเห็นไหมแล้วก็จะมีหลอดเนี่ยเห็นไหมที่มันขึ้นมาระหว่างเมื่อกี้นี้นะฮะอ่ะเผื่อใครดูไม่ทันอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยหลอดตรงเนี้ยเห็นไหมถ้ากด reload ตรงเมื่อกี้เมื่อไหร่ปุ๊บมันจะ reload เสร็จทันทีนะอ่ะรอบต่อไปลุงจะลอง reload กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งให้ทันนะฮะกดชึบเห็นไหมมันก็จะปึ๊บอีกนิดนึงก็คือ reload เสร็จเลยแล้วก็ธาตุไฟก็จะมาขึ้นตรงมุมขวาล่างเห็นไหมก็คือทุกนัดที่ยิงออกไปใส่ศัตรูจะติดไฟแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเดี๋ยวลองเรียกมายังวะอ่ะเรียกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวลองยิงให้ดูนะว่าติดไฟจริงๆนะ ดูนะนี่นะติดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก <laughs> มันหมดไวว่ะ duration อ่ะลุงมายิงไปเรื่อยๆแล้วกันยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะแบบถึงจุดหนึ่งถ้าธาตุไฟยังอยู่แปลว่ามันนั่นแหละมันติดต่อเนื่องนะฮะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมดูใกล้ๆ <laughs> duration หมดไวไวอ่ะนั่นแหละเอาเป็นว่าก็คือติดไฟแน่นอนตามที่มันบอกนะครับติดไฟร้อยเปอร์เซ็นต์นะทีนี้ถ้าสมมติว่าเรากด reload ไปแล้วแล้วเรา reload ไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็จะกดไม่ได้เลยเห็นไหมอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติว่าใครบอกว่าเฮ้ยลุงงั้นผมกดรัวๆได้ไหมอ่ะแบบว่ามันจะได้แบบเผื่อบางพบบางทีผมขี้เกียจมานั่งเล็งตอนกำลัง reload อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะทำให้ดูเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณกด reload รัวๆปุ๊บอ่ะไอ้หลอดที่มันจะขึ้นมาให้เรากด perfect reload มันจะหายไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการง่ายๆก็คือคุณคุณต้องเล็งอย่างเดียวแล้วก็กดให้ทันนะหรืออีกวิธีหนึ่งที่ลุงใช้อยู่ง่ายๆเลยก็คือให้รอจนกว่าไอ้แถบ reload ของเราปกติมันเป็นสีขาวใช่ไหมถ้าขึ้นสีเหลืองเมื่อไหร่ค่อยกดนะครับเพราะว่ามันจะดูง่ายกว่าที่เราต้องมานั่งเล็งก็คือเวลาลุงใช้ใช่ไหมลุงก็จะมารออ่ะเหลืองละอ่ะก็กดเลยคือดูตรงแถบที่มันกำลัง reload กำลังวิ่งอ่ะถ้ามันเปลี่ยนจากขาวไปเหลืองเมื่อไหร่คือกดตอนนั้นได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ไปลด reload speed นะลุงว่าก็เล็งเล็ง perfect reload อ่ะไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับส่วนของ mechanic นะครับสั้นๆง่ายๆแค่นี้เลยไม่ได้มีอะไรมากอย่างในเกมก็เขียนไว้แค่นี้ <laughs> ตามนั้นเลยก็คือได้รับ damage ธาตุไฟเพิ่มขึ้นนะอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะลองให้ดูก็คือมันไม่ผสมกันนะก็คือแยกไปเลยอ่ะเดี๋ยวลุงจะเอาให้ง่ายๆเลยก็คือจะเอาธาตุ toxin ใส่เข้าไปนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าไฟที่ได้รับมาจาก buff ตอนเปลี่ยนกระสุนแบบ perfect อ่ะถ้าไปผสมกับพิษอ่ะมันจะต้องกลายเป็นแก๊สนะแต่เดี๋ยวดูนะว่ามันจะเป็นแก๊สหรือว่าเป็น heat นะครับหรือว่าเป็น toxin กับแก๊สแยกกันนะเดี๋ยวลอง reload ใหม่กันชึบนะดูนะเป็นไฟแล้วนะ buff ไฟมาแล้วนะดูนะว่ามันจะติดอะไรบ้างอ่ะไฟยังไฟล้วนๆอยู่เห็นไหมมีพิษมีพิษแยกมาถ้าใครสังเกตเห็นทันนะเห็นไหมมีทั้งไฟทั้งพิษเลยนะไม่ได้กลายเป็นแก๊สนะเออประมาณนี้ก็คือเอาง่ายๆก็คือมันแยกกันนะไม่ได้คิดคำนวณรวมกันโอเคอ่ะประมาณนี้จบนะครับได้มีอะไรละหมดละนะฮะต่อมาจะเป็นในส่วนของ Build mod ที่ลุงจะแนะนำให้เอาไป build ตามนะครับว่าควรจะ build ยังไงนะสำหรับ build ที่ลุงใช้อยู่สำหรับ Reconifex นะครับก็ตามนี้เลย ชึบนี่นะอันนี้คือชุด mod ที่ลุงใช้อยู่นะครับ ก็จะบิวออกมาเป็นเอ่อจะเรียกว่ายังไงดีเป็น meta ใหม่แล้วกันตั้งแต่ Warframe หนึ่งเก้าเก้า เข้านะฮะเรียกว่าเป็น mechanic ยิงหัว เออเพราะว่า ถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าเฮ้ยลุงแต่ว่าผมเป็นคนที่ยิงศัตรูแบบโดนหัวไม่ค่อยเก่งนะลุงมันจะ work เหรอคือลุงจะบอกงี้ครับลุงเองก็เป็นหนึ่งคนที่มีปัญหาการยิงหัวเพราะว่าลุงชอบสเปรย์ยิงไปเรื่อยๆแบบไม่ได้มานั่งโฟกัสหัวแต่ว่าหลังจากที่ลุงไปลองเล่นจริงแล้วเทียบกับ build แบบ old school แบบเก่าๆที่เล่น multi-shot นะ รู้สึกว่าอันนั้นน่ะ มันสู้ไอ้นี่ไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าก็อย่างที่รู้กันว่าเรายิงเป็นสเปรย์ถูกป่ะเราเรากราดยิงอยู่แล้วเราไม่ได้แบบว่ามายิงทีละนัดอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยิงไปเรื่อยๆยังไงก็ต้องมีสักนัดหนึ่งที่มันเข้าหัวแล้วพอมันเข้าหัวปุ๊บอะมันจะโคตรแรงมากๆจาก mod ใบนี้นะครับ Primary Acuity ก็คือจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สามจุดห้า เท่านะรวมเป็น สี่ ก็คือคูณกับพื้นฐานด้วยกลายเป็น สี่จุดห้า เอ็กซ์ แล้วก็ยังไม่พอยังทำให้เราได้รับค่า Critical Chance เพิ่มมาแบบเบิ่มๆเลยมันก็เลยทำให้นัดที่แบบ เบ๊ะเข้าหัวคือมันแรงมากๆจนแบบปิด kill ตอนยิงหัวได้เลยนะฮะลุงก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรต่อให้ยิงหัวแม่แต่ถ้าเกิดเรายิงไปเรื่อยๆแล้วเราลากขึ้นไปจนแบบโดนหัวสักนัดสองนัดอะยังไงก็ตายแน่นอนนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นบิวแบบนี้ดีกว่านะลุงก็เลยจัดบิวไว้ตามนี้เลยนะก็จะมี primary acuity นะครับเอาไว้ยิงหัวนะแล้วก็มาเป็น acceleration นะครับเอามาเพิ่ม damage พื้นฐานนะครับ Galvanize Scope อันนี้ลุงเปลี่ยนจาก mod เพิ่ม cri ทั่วๆไปนะครับมาเป็น Galvanize Scope เพราะลุงรู้สึกว่าการเก็บ stack ของเอ่อ on headshot kill อะถ้าเรามาเล่นกับ primary acuity แล้วมันง่ายถ้าเป็นเมื่อก่อนลุงจะไม่ใช้เลยเพราะว่าลุงยิงตัวไปหลักแล้วพอ body shot ตายหรือว่ายิงหัวแล้วติด slash ติดอะไรอย่างนี้ตายอ่ะมันจะไม่นับแต่ว่าเนี้ยคือนัดที่ยิงเข้าหัวมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบปิด kill ได้เลยก็เลยทำให้ลุงรู้สึกว่า Galvanize Scope น่าจะ work กว่าเพราะได้ cri แบบเบิ่มๆกว่าแล้วก็ปืนประเภทพวกนี้เราจะยิงแบบซูมยิงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงเพิ่มกับเออเพิ่ม critical chance ด้วย Galvanize Scope ดีกว่าแน่นอนครับแน่นอนครับเมื่อเล่นสาย cri ก็ต้องมี Vital Sense เพิ่ม cri damage ครับ Hammer Shot เอามาเพิ่มทั้ง cri damage แล้วก็มาเพิ่ม status chance ด้วยเพราะว่าเห็นไหม Critical Multiplier ของตัวปืนกระบอกนี้พื้นฐานมันเยอะมากเพราะฉะนั้นการเพิ่ม cri damage ก็ทำให้ได้ผลเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับผม แล้วก็เพิ่ม fire rate สักหน่อยนะเพราะว่าปืนมัน magazine ใหญ่ไงก็ต้องเร่ง fire rate หน่อยเพราะว่าแปด แปดนัดต่อวินาทีมันรู้ว่ามันน้อยไปนะ ยิงไปเถอะเพราะว่า reload speed ยังไงมันก็ยังไงเขาเรียกว่ามี mechanic ในการช่วย reload ไวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็สเปรย์ทิ้งแล้วก็ reload ใหม่ได้แบบรวดเร็วนะลุงก็เลยใส่เป็น Prime Shade นะครับเพราะว่าลุงอยากได้ Punch Through มาช่วยด้วยเพราะว่าเวลามี Punch Through ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นฮะเวลามอนมันอยู่หลังกำแพงหรือว่ามันเดินมาเป็นเรียงแถวหน้ากระดานเนี่ยเราจะได้ยิงแบบทะลุไปโดนตัวหลังตายได้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่มี Prime Shade ก็ใส่เป็น Y Acceleration แทนก็ได้นะใบเนี้ย เนี่ย มันเพิ่ม Fire Rate เยอะดีนะครับหรือจะใครรู้สึกเสียดาย damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะใส่เป็น Speed Trigger แต่ลุงไม่แนะนำนะ เพราะว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ลุงว่ามันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วมันได้มาจาก Acceleration ด้วยแล้วก็นี่ Primary Dead Head ก็ได้มาอีก สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วเก็บไม่ยากด้วยอย่างที่ลุงบอกก็คือในเมื่อ เรามี Primary Acuity แล้วอะเก็บ Dead Head เก็บอันนี้คือเรื่องง่ายๆเลยเพราะว่านัดที่มันยิงเข้าหัวมันมันฆ่าอะไรปุ๊บมันก็จะได้ stack พวกนี้มาแล้วก็ buff เพิ่ม damage แม่งอยู่นานด้วยตั้งยี่สิบสี่วินะครับแล้วก็ทำให้ recoil เราน้อยลงยิงสเปรย์ง่ายขึ้นแล้วก็ได้ Headshot Multiplier เพิ่มด้วยคือยังไงก็ต้อง Dead Head แน่นอนนะครับผม แล้วก็ Vigilante Supply นะเอามาช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มอัปเกรด tier critical ขึ้นไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วทำไมอันนี้มัน <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นวะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันลุงว่าน่าจะมีการจัดบิวผิดไว้แน่เลย หมายถึงว่าในตัวของอาวุธ Sentinel นะต่อมาสุดท้ายก็คือในส่วนของเอ่อธาตุนะครับลุงใส่เป็นธาตุน้ำแข็งผสมกับพิษนะให้มันกลายเป็นเอ่อ viral นะเพราะว่าศัตรูติด viral ปุ๊บก็จะเกิดอะไรขึ้นครับก็จะโดน amp damage เข้าเลือดแรงขึ้นเนี่ยแค่นั้นเลยเอออันนี้คือบิวแรกนะจริงๆมีสองบิวนะแต่ว่าจะให้ดูบิวแรกก่อนว่าเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลองทดสอบ damage ดีกว่าว่าเป็นยังไงนะแต่ก่อนจะไปดูลุงว่าลุงขอเช็คอะไรสักหน่อยนึงดีกว่าว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน นั่นไงกูว่าละต้องทำอย่างนี้นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ damage มันจะเวอร์เกินนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแบบเฮ้ยทำไม มันแรงจังก็เพราะว่าอย่างนี้ไงมันมันมีเซตไอตัว Vigilante มัน up tier อยู่เห็นไหม พอเปลี่ยนอย่างนี้ปุ๊บก็กลับมาเป็นปกติที่ควรจะเป็นละโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูนะเอ่อ build Mirage ลุงไม่ได้ใส่อะไรเพิ่ม damage เลยนะก็คือถอดออกหมดมีแค่ Corrosive ไปลดเกราะเฉยๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกับมอนเวลสองร้อยนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนเราจะทดสอบสองรอบนะครับใช้เป้าเดียวกันเลยก็คือ Corrupted Heavy Gunner ยี่สิบตัวนะครับจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะ ติวผาดเวลสองร้อยอ่ะรอบแรกขอเก็บในส่วนของเรียกว่าไงนะ เอ่อ stack ก่อนนะ ยังไม่ใช่ของจริงนะ เคลียร์กูลืม <laughs> ลืม reload เห็นไหม เนี่ยเวลสองร้อยคือยิงไปแบบนิ่มเป็นขี้อ่ะคือถ้าเป็นแบบ build mechanic เมื่อก่อนที่แบบไม่ใช่ยิงหัว ยังไงก็อย่างนี้ไม่ได้แน่นอนนะ อันนี้ลุงสเปรย์เลยเล่นจริงๆก็คือสเปรย์อย่างเงี้ยได้เลยเพราะว่า reload มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วไงพอมัน หมดกระสุนหมดก็กด แป๊บเดียวก็ reload ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม เออแต่ถ้าอย่าอย่าแบบกดรีบเร่งเกินนะถ้ากดกด R ไปก่อนมันก็จะประมาณนี้นะชีวิต อ่ะรอบต่อไปคือของแท้แล้วนะฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองสเปรย์ดูนะ ตุ้ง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 เห็นไหม เนี่ยพอแบบ stack เต็มก็คือถ้าเล็งหัวไงก็ตายถ้ายิงตัวไม่ตายนะแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปยิงตัวเดียวแล้วก็แค่ลากขึ้นไปเดี๋ยวพอนัดที่มันโดนหัวก็ตายไหมเนี่ยอันนี้ลองทดสอบจริงนะลุงแบบ ทำสถานการณ์จริงเวลาไปเจอมอนใช่ไหมมุดเรายิงโดนตัวแล้วก็สเปรย์ขึ้นหัวไปแค่นั้นเองง่ายๆชิวๆ เนี่ยแบบเนี้ย เล่นในด่านจริงก็อย่าไปแบบกดนิ่งๆอ่ะกดแล้วแบบขยับหน่อย เออ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะทดสอบให้ดูจบแล้วนะ อันนี้เป็นเป้ามาตรฐานนะอีกบิวหนึ่งนะที่ลุงจะนำเสนอนะครับจริงๆก็แทบจะไม่ต่างจากบิวแรกเลยนะครับก็คือขยับ mod แค่ใบเดียวก็คือเปลี่ยนจาก mod ธาตุพิษนะครับไปเป็น mod ธาตุไฟแทนนะครับผม dual stat ธาตุไฟก็คือ Thermite Round เนี่ยเพื่อผสมออกมาเป็นธาตุ Blast นะครับเพราะว่า Blast เนี่ย ข้อดีก็คือเวลามอนตายตอนที่ติดสถานะ Blast อยู่ไม่ว่าจะกี่ stack ก็ตามมันจะระเบิด damage แบบ มหาศาลไปข้างๆรอบๆนะทำให้ศัตรูที่อยู่รอบๆโดน damage ด้วยกลายเป็นจากปืนยิง single target ก็กลายเป็นปืนเขาเรียกว่าไงนะปืน เอ โอ อี ได้นะครับ แล้วข้อดีก็คือนัดที่เราฆ่าศัตรูได้ถ้าเป็นนัดสุดท้ายปิดหัว ปิดไปที่หัวแล้ว Primary Acuity ทำงานด้วยเนี่ย damage มันจะคูณแบบมหาศาลมากตอนที่มันระเบิดออกไปข้างๆนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับเอ่อ build นี้นะทดสอบ ไอ้ระเบิดนั้นทิ้งแป๊บนึง โอเค อ่ะดูนะ มันอาจจะไม่ได้ว้าวซ่าเท่ากับเอ่อในส่วนของ เขาเรียกว่าไงนะ ในส่วนของบิวแรกนะ แต่ว่าที่มันได้มาคือเวลาคุณไปยิงแล้วมันระเบิดเห็นไหมโดน damage ตัวข้างๆอ่ะแรงอยู่เด้อ ไอ้พวกนี้มันแค่ถึกเฉยๆมันก็เลยแบบว่า ดูเหมือนจะแบบเอ้ยโหโดน damage นิดเดียวแบบเลือดไป แต่ถ้าคุณไปเล่นแบบสถานการณ์จริงมันไม่ได้มีแค่มอนที่มันถึกๆไงจะมีตัวกีกี้ที่แบบว่าไม่ได้เลือดเยอะมากอ่ะแล้วถ้าเกิดมันโดนแรงระเบิดไปคือตายนะ เออ อันนี้เอาให้ดูก่อนว่าเราลองกับเวลสองร้อยมันก็จะทรงประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า damage แบบเดียวๆอ่ะยังไงก็สู้ viral ไม่ได้นะแต่ถ้าเรามีอะไรที่มันมาช่วย buff viral ได้อยู่แล้วอย่างเช่น knowledge อะไรเงี้ยก็เล่น build นี้ไปเลยง่ายกว่านะครับเพราะว่า เวลาระเบิดหัวแบบ blast ระเบิดทีนี่เห็นไหม damage แรงอยู่นะขนาดมีเกราะหนาๆนะระเบิดทีแม่งแบบแสนอะ ดูดิ แรงแรง ประมาณนี้ เดี๋ยวรอบต่อไปอีกรอบนึงลุงขอทดสอบแบบเราเราจะเรียกมอนแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงนะ แบบ ผสมผสมกันแล้วกันเนาะให้ดูว่าเออถ้าเป็นมอนแบบทั่วๆไปที่มันไม่ได้แบบ เวลเออเขาเรียกว่านะเวลเยอะเหมือนกันแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่เป็นมอนแบบประเภทที่มันถึกมากๆอ่ะ มันจะโดน damage ทีเดียวตายหรือเปล่านะครับระเบิดใส่ อ่ะลุงขอเรียกเป็นโอโลกิน battle group มานะ เดี๋ยวเราจะลองยิงแบบสเปรย์ไปเรื่อยๆอาจจะลองจากตัวถึกก่อนแล้วกัน bombard ไหม เนี่ย ไอตัวที่มันถึกที่มันไม่ถึกมันก็คือโดนระเบิดตายไปเลยเห็นไหม อย่างไอตัวถึกๆมันก็จะแบบเห็นไหมมันก็จะเห็นไหม แล้วก็ยิงตัวถึกๆให้มันระเบิดไปโดนตัวไม่ถึกตายแค่นั้นเอง ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคสำหรับบิวที่ลุงใช้อยู่ก็ตามนี้เลยนะก็ลองไปปรับปรับใช้กันดูได้นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบให้ดูจริงๆลงสนามให้ดูว่าเออเวลายิงใช้งานจริงแล้วมันจะ work ไหมนะครับมันจะโอเคหรือเปล่านะแต่ลุงต้องบอกออกตัวไว้ก่อนว่าลุงเป็นคนประเภทไม่ชอบปืนแนวนี้อยู่แล้ว single target มันเล่นแล้วมัน <laughs> ต้องมาเล่นทีละตัวเออแต่ว่าก็เล่นได้แหละจะให้ดูแล้วกันแล้วลุงจะเอาขอเอาการูด้าลุงไปนะเออให้ดูบิวก่อน ก็คือการูด้ามันมี Gloom ที่ลุง subsume ไว้มันจะทำให้ <laughs> เวลาเล่นแล้วมันคือลุงไม่ชอบศัตรูที่มันเคลื่อนที่ไปมาเวลาเล่นจริงมันเล่นเล่นยากลุงก็เลยต้องมี Gloom ไปช่วย slow มันซะหน่อยแล้วก็เนี่ยก็ติดแค่อเวนเจอร์ไปช่วย buff damage แล้วก็ passive ของมันอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากตรงเนี้ยนะก็น่าจะช่วย buff damage ได้อยู่ประมาณนึงแล้วก็ build ที่ลุงเอาไปใช้ก็เป็น build blast นะครับ blast เลยเพราะว่ารู้สึกว่าไปเล่นจริงแล้วเจอมอนเยอะการระเบิด blast ใส่ตัวข้างๆมันน่าจะอะไรที่ดีกว่านะครับ แต่ถ้าจะเป็นเน้นยิงแบบเป้าเดียวๆอะไรเงี้ยก็เล่นเป็น viral ก็ได้นะครับมันได้หมดไม่ไม่มีปัญหาเลยมันอยู่ที่เราชอบสไตล์ไหนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองกันที่ด่าน นี่แล้วกันไททันง่ายๆทดสอบก็ต้องทดสอบกับมอนมีเกาะเพราะถ้ามอนมีเกาะยังตายมอนไม่มีเกาะก็คิวคิวคิวขี้นะ เหมือนเดิมนะทดสอบแค่ห้าทีแล้วก็จะออกด่านเลยแล้วก็มาจะมาสรุปแล้วกันว่าปืนประมาณเออปืน
Their rage is vehement, their focus impressive.
กระบอกนี้ลุงให้คะแนนประมาณเท่าไหร่นะ
Give them all warriors' death.
เดี๋ยวเอา buff ไว้ ก่อน
They have just shut down all systems. I'm sending life support capsules your way.
โอเค ไม่รู้จะฆ่าทันหรือเปล่านะเนี่ยนะเจอมอนคือสกัดยิงไปเลย ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น แต่ลุงขอ กด skill สามช่วย <laughs> มันจริงๆมันก็แอบโกงนะ skill สามเพราะว่ามัน reload มันไม่ต้อง reload เลยไงแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะลุงต้องเอา energy ด้วยไง energy ไม่พอเดี๋ยวกลูมันโดนปิดเนี่ยโดนสั่งปิดทันที เนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าศัตรูตัวไหนที่แบบโดนคือข้อดีอย่างหนึ่งที่แบบว่าบิวนี้มันสเปรย์ไปเรื่อยๆอ่ะก็คืออย่างนี้เวลาศัตรูตัวไหนที่มันโดนยิงตัวก่อนแล้วมันติด blast อ่ะแล้วเราลากขึ้นไปจนโดนหัวมันระเบิดตายอ่ะมันก็จะได้ damage ที่แบบมหาศาลตอนแตกเป็น blast ไง เออเนี่ยเห็นไหม แล้วพอลุงเล่นคู่กับไอ้อะไรนะ Prime Shade อ่ะมันก็เลยยิงทะลุตัวหน้าโดนตัวหลังบางทีตัวหน้ายิงไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดนตัวแต่ว่าตัวหลังอ่ะพอมันเสยขึ้นไปปุ๊บมันไปโดนตัวหลังเป็นหัวไงมันก็ระเบิดตัวหลังตายตัวหน้าก็ตายไปด้วยประมาณนี้นะครับเห็นไหม โอเคนะไม่ได้แย่เลย แต่ต้องทดไว้ในใจก่อนนะว่าอันนี้เล่นกับการูด้าที่มันจะมีในส่วนของ
Get ready for a capsule.
เอ่อ Arcane Avenger มาช่วยเสริม damage เสริม crit chance อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีในส่วนของเอ่อ skill พื้นฐานไม่ใช่ skill passive มันอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาช่วย buff damage เพิ่มเล่นกับตัวอื่นอาจจะ damage เบากว่านี้ลงไปประมาณสักเกือบครึ่งไม่ใช่เกือบครึ่งครึ่งนึงเลยด้วยซ้ำนะแต่ว่าลงไปครึ่งนึงลุงว่ามันก็ยังแรงอยู่นะเนี่ยดูดิ เออแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือถ้าเล่นเล่นตัวอื่นมันต้องมานั่ง reload เองนะแต่การูด้าคือแค่แบบกด skill สามก็คือได้เลยจบ ประมาณนี้
I've delivered a life support capsule to the area.
แต่เชื่อเหอะว่าคนส่วนใหญ่ที่เอาไปเล่น แบบอาวุธยิงพวกเนี้ย
Activating it will buy you more time.
มันก็คงจะเอาไปกับพวกที่มันมี skill buff แล้วเนาะคงไม่ได้เอาไปยิงแบบว่า เลื่อยเปื่อยอะ ถูกว่ามันจะไปเล่นกับตัวธรรมดาทั่วไปแล้วเอาปืนธรรมดายิงนี่ลุงบอกเลยว่าชีวิตแบบมันลำบากเกินนะมันก็ต้องหาตัวที่มันเล่นคู่กับพวกอาวุธปืนแล้วมันจะ work ขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยไปเล่นคู่ถึงจะดี แต่ถ้าไม่มี buff เลยก็ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้นะก็เล่นได้อยู่เพียงแต่ว่ามันก็เล่นอาวุธอ่ะมันก็อย่างน้อยก็คือถ้าคุณไม่ใช้ skill เลยคุณใช้อาวุธคุณก็ควรจะเล่นคู่กับตัวละครที่มันมี skill buff เพิ่ม damage หรืออะไรก็ได้ที่มันทำให้เล่นง่ายขึ้นอ่ะอย่างเกาเนี้ยอย่างเลเวนแนนก็โอเคอืม อย่างไม่งั้นก็เนี่ยอย่างที่ลุงเล่นอยู่การูด้ากลูมลูด้าลุงก็โอเคนะเพราะว่าเวลาเนี่ยเห็นไหมที่ลุงชอบอย่างหนึ่งคือ skill Gloom มันอาจจะไม่ได้เพิ่ม damage อะไรให้เรานะแต่ว่าข้อดีก็คือ <laughs> Cloak Up ไงพอมอนมันโดนแบบ slow อย่างงี้ปุ๊บมันก็ทำให้ยิงง่ายอ่ะหรือลองแบบมอนไม่โดน slow เดี๋ยวโหแม่งวิ่งพลาดเลย ลุงนี่อย่างแบบ คนตาดีอยู่อะเวลาเล่นอ่ะแก่แล้วไง
Life support incoming.
จะมานั่งโฟกัสทีละตัวคือแบบไม่ใช่สไตล์ลุงอ่ะลุงต้องแบบสเปรย์อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็แบบมอนต้องยืนนิ่งๆให้ลุงยิง <laughs> เหมือนห้องลอง skill ถ้ามันมาแบบเดินปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยคือไม่ได้ละอย่างง่ายๆอย่างตัวในสคาด้าที่อยู่ในหนึ่งเก้าเก้าที่มันแบบพอเราเล็งมันปุ๊บแม่ง ล็อกหลบซ้ายขวาได้คือลุงแบบไอ้เหี้ย ลุงนี่คือเลิกอะปืนเล็งเป้าทีละตัวเดียวนี่ลุงไม่เล่นเลยนะลุงคือปืนระเบิดอัดอย่างเดียวไม่งั้นก็ melee ไล่ฟันไม่งั้นไม่ไหวอะโอ้โหหัวเสียตายห่าเลย
Another life support capsule is now available.
โอเคก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็จะรอจนกว่าจะห้านาทีแล้วค่อยออกด่านแล้วกัน เดี๋ยวมาดูซิว่ารอบนี้เราจะได้เจอ Acolyte ก่อนที่จะออกด่านหรือเปล่าเนี่ย บิวนี้ต้องซูมยิงตลอดนะจะมายิงสเปรย์แบบอย่างเงี้ยไม่ได้เด้อเพราะว่า มันต้องพยายามลากเล็งที่หัวด้วยแล้วอย่างหนึ่งก็คือเราใส่ mod Galvanized Scope มาถ้าเกิดเราไม่เล็งยิงอ่ะคือคีแม่งหายบาน <laughs> ไม่มีคีเลยนะ เพราะว่าค่าคีที่ได้มาต้องซูมซูมยิงเท่านั้นนะครับ โอเค ถือว่าถือว่าค่าที่ไวนะเพราะว่า life support ยังไม่ตกเลยยังไม่ตกต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นั่นแหละเราแหมเอามากับตัวแรงๆแล้วก็ยิงแล้วระเบิดตัวรอบข้างตายด้วย คือข้อดีของการเล่นใน Steel Path ก็คือมอนแม่งเกาะกลุ่มกันแล้วระเบิดแล้วมันระเบิดแบบโดนทั่วๆกันมันสะใจดิ แต่ว่าไปเล่นเล่น build blast อย่างงี้มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ <laughs> ระเบิดโดนตัวข้างๆแล้วมันแบบมันมันเขาเรียกว่าไงถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือไม่ได้นะจะมาเล่นอย่างเงี้ย ไม่มีเลยต้องยิงทีละตัวเท่านั้นปืน single target แต่ว่าพอมี blast มาบวกกับ mod ใหม่ที่มันยิงหัวระเบิดตายปุ๊บแล้วมันได้ damage ที่แบบเบิ่มๆมันก็เลยแบบเออโอเคนะ ไม่แย่ หรือถ้าใครแบบอย่างที่ลุงบอกไปถ้าแบบไม่อยากแบบมายิงอย่างนี้ก็เล่นเป็น viral ก็โอเคนะเพราะว่าเรามี heat ร้อยเปอร์เซ็นต์มาลดเกาะอยู่แล้วไงใช่ไหม เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาเรื่องอะไรละ ก็ให้ heat มันลดเกาะไปแต่ตอนนี้ชิวลุงแม่งหาย อ่าเอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ตัวอะไรมาวะแอง โอเคได้อยู่ ส่วนมอนลุมยิงเรื่อยๆนะชิวแม่งรีไม่ทัน ปกติลุงเล่นกับปืนระเบิดไงมันก็เลยสบายอยู่แต่อันนี้มันแบบมันต้องมาเล็งทีละตัวมันก็อาจจะมีบางตัวที่แบบมีอวกาศแล้วยิงทะลุลุงมาได้ไง ชิวมันก็รีไม่ทันเราถึงถึงบิวนี่มันจะเล่นสายรีชิวก็จริงแต่ว่าถ้า damage มันมาต่อเนื่องเรื่อยๆอ่ะมันก็รีชิวไม่ได้ไงว่าลุงใส่ mod รีอะไรนะ ลด recharge ไปแค่ใบเดียว ก็คือ Fast Deflection เนี่ย
Our operative is making progress.
เอาโอเค
This will help our cause.
พอนะเดี๋ยวลุงจะออกด่านละ พอห้านาทีละเดี๋ยวมันจะ
When you need it, extraction is ready.
คลิปนานเกิน ไปสเปรย์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะออกด่าน โอเคเนี่ยลุงว่า เค พี เอ็ม น่าจะเกือบเกือบร้อยว่ะไม่งั้นก็ร้อยหนึ่ง เพราะว่า life support เราไม่ได้กดเลยตลอดห้านาทีนะครับแต่ว่ามันค่าไวได้ทันอยู่ อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้เอาหมานะมาด้วยหมาขุดมาด้วยเราเอาเป็นดิลิก้ามาช่วยแปะไวรัลนะ ขอดูผลงานหน่อยแล้วกัน
They fought well, good deaths all.
ลุงว่าประมาณ เอ้ยเฮียห้าร้อยอยู่เว้ยก็โอเคนะไม่ได้แย่แล้ว headshot kill แบบ เกือบครึ่งอ่ะเออคือแบบ ไอ้ mod ใหม่นี่ทำให้ลุงรู้สึกว่าแม่งเล่นคู่กับ Arcane Deadhead ได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันหน่อยสำหรับปืนกระบอกนี้ครับ Reconifex นะ สำหรับลุงนะ ลุงให้มันอยู่ tier เอ่อ เอาตรงๆเลยลุงให้อยู่ประมาณ B ว่ะ คือถ้าเทียบกับปืน single target ในยุคนี้แล้วอ่ะ อย่าง Incarnon หลายๆกระบอกอ่ะที่แบบ tier S อ่ะ มันคือโหดกว่านี้ไปไปเยอะมากๆอ่ะ มันเล่นง่ายกว่านี้มาก เออ มันแบบ มันไม่ต้องมาคอยสู้เลย คือมันก็ยิงกาดไปเลย ไม่ต้องเล่นสายอันนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเราต้องเล่น multi-shot เพื่อทำให้เก็บ stack ง่ายไง เออ ก็แบบแค่แบบไม่ยิงหัวไม่ยิงแรงอ่ะ แรงกว่านี้เยอะ ลุงก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้าจะให้ไปอยู่ระดับ tier A อะไรเงี้ย ก็ออกจะเกินไปหน่อย ลุงว่าให้อยู่ประมาณสัก B เต็มที่ก็ B บวก ก็อาจจะให้ค่าแบบ magazine ใหญ่แล้วก็ได้ mechanic reload ไว แล้วก็ได้ damage จาก heat เพิ่มขึ้นมา แต่ว่านั่นแหละ สุดท้ายแล้วถามว่าคุ้มไหมถ้าจะบิวอะส่วนตัวลุงนะ ลุงมองว่า ก็ถ้าคุณชอบอะชอบ mechanic มันนะก็บิวได้ แต่ถ้าใครยังไม่ได้มีอาวุธ meta ที่เป็นแบบ single target ที่มันดีกว่านี้แบบพวก Incarnon ทั้งหลายอะ ลุงว่าเก็บ forma ไปบิวพวกนั้นก่อนดีกว่า แล้วก็ถ้าคุณแบบ forma เหลือจริงๆ แล้วรู้สึกว่าเอออยากเล่นปืนเนี้ยก็บิวได้ไม่ไม่ได้แย่คือไม่ได้ถึงขั้นแบบเสียดาย forma ที่จะบิวแต่ว่า ยังไม่ใช่ตัวเลือกแรกที่ควรจะนำมาบิวอะ get ป่ะเออเว้นแต่ว่าคุณแบบเป็นมือใหม่มาแล้วซื้อแพ็คนี้มาอะไรเงี้ยแล้วคุณอยากจะบิวโอเคก็ก็ถือว่าก็ดีกว่าแบบรออาวุธใหญ่ๆทีเดียวก็บิวใช้ไปก่อนได้แต่ว่าถ้าถามว่าในมุมของผู้เล่นเก่าที่แบบเล่นมานานแล้วมีทุกชิ้นอะอาวุธชิ้นนี้ไม่ใช่ชิ้นที่ควรค่าการเสีย forma ตั้งแต่แรกครับ แต่ว่าถ้าจะบิวมาเล่นก็ไม่ได้แย่ครับ ประมาณนี้อ่ะโอเค จบการสรุปในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะฮะยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ลุงแมวด้วยนะ แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวอาวุธใหม่ๆให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีละไปละเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายเจอกันครับปุ้นปุ้นชิกชิก